ครับอีกประเด็นหนึ่งครับซึ่งต้องติดตามต่ออย่างใกล้ชิดครับนั่นคือเรื่องของสองบิ๊กตำรวจครับวันนี้นะฮะชัดเจนนะครับท่านนายกย้ำนะครับว่าวันนี้ท่านฉัตรชัยครับมีการแจ้งผลสอบเรื่องของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กจบเรียบร้อยแล้วครับเตรียมมอบให้อาจารย์วิษณุเครืองามครับแถลงในวันพรุ่งนี้หลังลือหึ่งเลยครับว่าบิ๊กต่อเนี่ยจะกลับมานั่งผบ.ตร.อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับกรณีปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องของคดีของบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีนายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานครับมีการตรวจสอบในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ครับและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรองผบ.ตร.ครับเสร็จสิ้นแล้วและมีการส่งรายงานให้นายกแล้วครับส่วนใครจะเป็นผู้แถลงนะครับตอนนี้นายฉัตรชัยบอกว่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับตนขอเรียนนี่ให้นายกย้ำนะครับว่าตนขอเรียนอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกฎหมายซึ่งการทำงานมีความเป็นอิสระส่วนในการชี้แจงข้อมูลครับจะให้นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงและดำเนินการต่อไปครับเมื่อถามว่าจะแถลงในวันไหนครับนายกกล่าวว่าไม่ทราบเดี๋ยวต้องคอยเช็คข้อมูลดูนะครับวันนี้นายฉัตรชัยจะเข้ามาหาผมด้วยในช่วงบ่ายๆครับก็เร็วๆนี้แหละไม่วันนี้บ่ายก็พรุ่งนี้หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับส่วนผลการตรวจสอบที่ออกมาเป็นบวกกับทั้งสองคนหรือแค่คนเดียวนายกก็ยิ้มก่อนจะกล่าวว่าเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงดีกว่าทั้งนี้มีการรายงานนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ครับนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีครับจะเป็นผู้แถลงรายละเอียดผลสอบนะฮะในที่ตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาลในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับด้านอย่างคนที่อยู่คุกคีกับ กับเหตุการณ์กับคดีนี้ก็คือทนายตั้มอย่างคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนครับมีการกล่าวถึงการสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะมีการแถลงในวันพรุ่งนี้นะครับโดยทนายตั้มย้ำว่าตนเนี่ยจะรอฟังจากนั้นจะมีการนัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งถามต่อนะครับว่าหลักฐานที่ได้เนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่ที่ได้ยื่นนะครับน่าเชื่อถือหรือไม่ประเด็นนี้คุณสิทธากล่าวว่าประชาชนเนี่ยจะตัดสินได้อยู่แล้วเพราะตนเนี่ยไปดำเนินการคดีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็เหมือนเป็นการเอาชีวิตเข้าไปแลกตนต้องการให้เกิดความยุติธรรมขึ้นกับสังคมจริงๆแต่พรุ่งนี้ผลการสอบที่ออกมาจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ตนจะมีการนัดสื่อแถลงข่าวอีกครั้งว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อถ้าออกมาแบบที่ตนสงสัยว่าช่วยฟอกตัวให้กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ตนคิดว่าประเทศไทยเนี่ยรับไม่ได้นะแต่จะแถลงข่าวเมื่อไหร่ขอดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งเพราะตนก็ต้องการสู้เรื่องการหัวสวก่อนนะครับทั้งนี้นะครับนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับทนายความชื่อดังของทนายเดชานะครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเพจทนายคลายทุกข์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าแฮชแท็กข่าวลือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้กลับมาเป็นผบ.ตร.อีกครั้งนายกเซ็นคำสั่งแล้วส่วนบิ๊กโจ๊กยังต้องรอก่อนเพราะยังมีอีกหลายด่านครับนั่นคือหินในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าเรื่องนี้วันพรุ่งนี้จะออกมาอย่างไรนะฮะผลสอบของคณะกรรมการที่นายกตั้งมาสามท่านเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านจะมีมติผลสอบออกมาอย่างไรระหว่างเรื่องของศึกสองบิ๊กตำรวจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผม